Result KPI หรือตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์หรือผลลัพธ์นะครับ Result แปลว่าผลสัมฤทธิ์นี่คือภาษาทางราชการชนิดหนึ่ง แต่ผลลัพธ์คือภาษากลางๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกำหนด KPI เราต้องต้องมองอย่างเป็นระบบ ซึ่ง เราจะต้องมีกระบวนการหรือ process ของงานก่อนนะครับ ซึ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรายกตัวอย่างก็คือเช่นการประกอบรถยนต์นะครับ ในโรงงานอุตสาหกรรมก็มีกระบวนการการทำงาน ซึ่ง หลังจากทำงานแล้วเราจะได้ถึงจะเรียกว่า output หรือผลผลิตนะครับที่ออกมาจากกระบวนการทำงาน ซึ่งเราอาจจะเรียกอีกคำหนึ่งว่า KPI เป็นเชิงปริมาณนะครับ ซึ่งเชิงปริมาณก็คือสิ่งที่นับได้วัดได้ที่สำเร็จออกมาจากกระบวนการ นะครับ ทีนี้ในเรื่องของ output หรือผลผลิตหรือ KPI เชิงกระบวนการนี้มันก็คือสิ่งที่ได้รับจากกระบวนการในการทำงานหรือกิจกรรม ซึ่งถ้ายกตัวอย่างเนี่ยในกรณีนี้ก็คือจำนวนรถยนต์ที่ผลิตได้ เราประกอบรถยนต์นะครับ เราก็ได้จำนวนรถยนต์ที่ผลิตได้จะเป็นร้อยคันต่อวันพันคันต่อวัน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องมองอย่างเป็นระบบในเรื่องของ result หรือผลสำเร็จก็คือว่าเมื่อมี output แล้ว เราก็ต้องมองไปถึงเรียกว่า outcome หรือผลลัพธ์ หรืออาจจะเรียกว่า KPI เป็นเชิงคุณภาพนะครับ ก็คือสิ่งที่ สามารถที่จะนำเอาไปใช้ประโยชน์หรือต่อยอดจากสิ่งที่เป็น output หรือผลผลิตได้นะครับ outcome ก็คือสิ่งที่เป็นการนำเอาไปใช้ประโยชน์หรือต่อยอดนั่นเอง ซึ่งตัวอย่างก็คือจำนวนรถยนต์ที่ผลิตผ่านมาตรฐาน หรืออาจจะเรียกว่าผ่าน คิว ซี พอผ่านมาตรฐานแล้วก็สามารถไปใช้ในการจัดจำหน่ายหรือทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ เพราะว่าอาจจะไม่มี defect หรือ defect นั้นน้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเรามองเชิงระบบก็คือว่าในเรื่องของตัวชี้วัดนะครับ ก็ต้องมีกระบวนการมี output ผลผลิต outcome คือผลลัพธ์คือ KPI เชิงปริมาณและ KPI เชิงคุณภาพ ซึ่งก็จะเรียกรวมๆกันว่า result หรือผลสัมฤทธิ์และผลลัพธ์นะครับ ถ้าเราจะกำหนดตัว KPI เราต้องมองอย่างเป็นระบบว่าเราต้องการแค่ผลผลิตนะครับ หรือเชิงปริมาณ ที่เป็น KPI แค่นั้นพอ หรือเรากำหนดไปถึง KPI ที่เรียกว่า outcome หรือผลลัพธ์ หรือเป็น KPI ในเชิงคุณภาพด้วย ซึ่งตรงนี้อยู่ที่แต่ละหน่วยงานจะต้องมีการกำหนดนะครับในเรื่องของ KPI ความเหมาะสมก็อยู่ที่สถานการณ์บริบทและเงื่อนไขต่างๆ ในแต่ละสถานการณ์ขององค์กรนั้นๆนะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจนะครับ สำหรับตัวอย่างนะครับของ KPI เชิงผลสัมฤทธิ์หรือ Result เนี่ยเราก็คงจะเริ่มด้วยกิจกรรมนะครับ มีวัตถุประสงค์ที่เป็นเชิงผลผลิตหรือ Output หรือเรียกว่า KPI ผลผลิตนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็อาจจะต่อไปถึง วัตถุประสงค์เชิงผลลัพธ์หรือว่า Outcome หรือ KPI เชิงผลลัพธ์ การที่จะระบุเป็น KPI ผลผลิตหรือ Output หรือ KPI ผลลัพธ์หรือ Outcome อยู่ที่สถานการณ์หรืออยู่ที่เงื่อนไขอยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละ ช่วงเวลาหรือแต่ละสถานการณ์ขององค์กร ที่เราต้องกำหนดให้เหมาะสมนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราขายสินค้านี่คือกิจกรรมของเรา ถ้าเรามีกำหนดวัตถุประสงค์เชิงผลผลิตก็คือมียอดขายมาก ได้ยอดขายมาเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้น การวัด KPI เชิงผลผลิตก็คือจำนวนยอดขายที่ขายได้ เราก็วัดแค่นี้พอว่าขายได้เท่าไหร่ ขายได้หนึ่งล้านบาทต่อวัน สองล้านบาทต่อวัน อันนี้ก็วัดเท่านั้น ส่วนถ้าเราจะต้องการวัดในเชิงของคุณภาพมากขึ้นนะเป็น KPI ในเชิงของ ผลลัพธ์นะครับ ก็นำไปวัดในเชิงของการกำหนดวัตถุประสงค์ให้มันเป็นเชิงผลลัพธ์ เราก็ต้องมีกำหนดวัตถุประสงค์เช่นกำไรต้องมาก ไม่ได้ขายได้ปริมาณนี้แต่ต้องกำไรต้องมาก อันนี้จะเห็นว่ามันคือคุณภาพหรือการต่อยอดของการขายสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี KPI ก็คือผลร้อยละของกำไรที่ได้หรือขายได้ เห็นไหมครับ ไม่ได้เป็นแค่เชิงปริมาณ แต่เป็นเชิงคุณภาพมากขึ้น ส่วน ตัวอย่างที่สองให้บริการประชาชนนะครับ เราก็อาจจะต้องมีการกำหนด วัตถุประสงค์หรือผลผลิตหรือ output ว่าให้บริการประชาชนได้จำนวนมากนะครับ ซึ่งนี่คือเชิงปริมาณนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการกำหนด KPI เชิงผลผลิตก็คือจำนวนประชาชนผู้ใช้บริการในแต่ละวันนะครับกำหนดไว้วันละหนึ่งร้อยคน สองร้อยคน สามร้อยคนก็ตามที่มาใช้บริการในหน่วยราชการนะครับ แต่ถ้าเราจะ มีวัตถุประสงค์เชิงผลลัพธ์หรือ outcome หรือมีคุณภาพสูงมากขึ้น ก็คืออาจจะต้องกำหนดว่าประชาชนผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะมากำหนด KPI เชิงผลลัพธ์คือร้อยละความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ จะเห็นได้ว่าเมื่อกำหนดตัวชี้วัดแบบนี้จึงเป็นแบบ KPI ผลลัพธ์เนี่ยมันจะเห็น คุณค่าหรือเห็นเรื่องของประสิทธิภาพของการทำงานในการบริการประชาชนมากกว่าแก้ให้ประชาชนมาใช้บริการได้จำนวนมากๆต่อวัน กรณีสุดท้ายนะครับการพิมพ์งานนะครับ วัตถุประสงค์เชิงผลลัพธ์ก็คืองานเสร็จทันตามกำหนดนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ เป็นการวัดความเร็วนะครับ วัดเสร็จทันตามกำหนด ตัวชี้วัดที่เป็น KPI ผลผลิตก็คือร้อยละของจำนวนงานพิมพ์ที่เสร็จทันตามที่กำหนดนะครับ จำนวนมากน้อยขนาดไหน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเสร็จทันต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็น kpi ผลผลิต แต่นะครับถ้าเป็น kpi ในเชิงของวัตถุประสงค์หรือว่าผลลัพธ์หรือ outcome หรือ kpi ที่ผลลัพธ์ก็คืองานพิมพ์มันต้องมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่เสร็จอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะไปวัดที่ร้อยละของงานพิมพ์ที่ถูกต้องไม่มีจุดผิดนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นตัวกำหนดนะครับเรื่องของ kpi เชิงผลลัพธ์ จะเห็นได้ว่านะครับการกำหนด kpi นะครับบนพื้นฐานของกิจกรรม มันอาจจะต้องมีการกำหนดในเชิงของ output เป็นเบื้องต้นนะครับนั่นเป็น kpi ในเชิงผลผลิต แล้วก็ต่อยอดเป็น วัตถุประสงค์เชิงผลลัพธ์หรือ outcome ซึ่งเป็น kpi ในเชิงผลลัพธ์ซึ่งอาจจะมีคุณภาพเป็นการต่อยอดมากขึ้น แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ บางครั้งเราอาจจะวัดแค่ผลผลิตก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปวัดในเชิงของผลลัพธ์เพราะว่าอาจจะมีความยุ่งยากหรือมีค่าใช้จ่าย หรือว่าอาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อความสำเร็จของการขับเคลื่อนองค์กร ซึ่งอยู่ที่การพิจารณาของ ผู้ที่กำหนดตัวชี้วัดเป็นสำคัญครับ